คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุหนึ่งขวบขึ้นไป ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ เพราะน้องๆเขาสงสัยมานานแล้วว่ายุครุ่งเรืองของลาดยาวจริงๆอ่ะ มันเป็นยังไง
ก็คือว่าสิบสี่ปีนี่ติดมานี่
ไปอยู่กับยายกันลูก
ไม่ไม่เคยขอเงินทางบ้านอ่ะ
แล้วยุคที่พี่แจ็คอยู่เนี่ยมันยุคช่วงนั้นมันยุครุ่งเรืองรุ่งโรจน์ที่สุด
ใช่ยุคแรกๆเลย
ของคลองเปรมเลย
ใช่ยุคแรกๆเลยแล้วก็อยู่เป็นยุคสุดท้ายเลยดีกว่า
พี่แจ็คอยู่มากี่แดนครับผม
ผมอยู่มาทุกแดนนะ
ทุกแดน
<laughs> ผมอยู่ทุกแดน
แสดงว่าสมัยนั้นก็
ก็คือว่าเราต้องเกเรนะถ้าไม่เกเรเราก็ไม่มีเงิน
เดินแรงอยู่เหมือนกันขีดหนึ่งนี่เป็นล้านเลยถูกไหม
ได้ครับได้ครับ
จริงไหมครับ
ได้นะ
ข้างในเนี่ยมีเปแบบบางแสนอะจริงไหม
โอ้ยเท็กซัส
อ๋อ นอนชายหาดอ่ะ
มันมีเหตุการณ์หนึ่งลาดยาวหรือคลองเปรมเนี่ย ค่าไฟมันสูงทะลุเลยแล้ววันนั้นน่ะเป็นวันล้างบางเข้าหกล้อเข้ามาขนของออกนี่จริงไหม
จริง
เขาบอกว่าออกไปประมาณ สามสี่ รถหกล้อไม่หมดเลย
ไม่หมด
ไม่หมด
น่าจะเป็นโอ้โหเยอะมากเอาว่าไอ้สามหกร้อยนี่คือน่าจะเป็นแดนเดียวนะ
สวัสดีครับผมเอส ร่มเกล้านะครับวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัด เพชรบูรณ์นะครับ มาตามหาพี่แจ็คยูไลนะครับ มาตามหาพี่แจ็คทำไมเราจะมาฟังจากปากพี่แจ็คจากปากคนที่อยู่ลาดยาวนะครับ วันนี้พิธีกรรับเชิญมีพี่เกตหทัยราชด้วยนะครับมินบุรีส่งเข้าประกวดวันนี้ เรามาตามหาพี่แจ็คนะครับ ว่ายุครุ่งเรืองของลาดยาวอ่ะมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอพี่แจ็คกันเลยมาแล้วเรียบร้อยสวัสดีครับพี่แจ็คสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่สวัสดีครับอ่าพี่แจ็คยูไลนะครับแล้วก็พี่เกตรับเชิญ
สวัสดีครับ
พี่เกตหทัยราช
เกตติดเหลือง
อ่าเกตจินเหลือง <laughs> อยู่พี่เกตอยู่แดนหก
หก
หก
เจอเจอ
เจอเจอกันที่แดนหนึ่ง
เจอหนึ่งเจอ
อ่าเจอพี่แจ็คอยู่แดนหนึ่ง
เจอหนึ่งเจอหนึ่ง
หนึ่งเจอแดนหก
เดี๋ยวสาม
ลาดยาว
แดนสาม
เจอกันสามแดนนะ
อ่า
สามแดน
ลาดยาวนี่นะ
ใช่
ใช่ครับสามแดน
เจอกัน พี่เกตอยู่นั่นกี่ปี
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีพี่แจ็ค
สิบสี่ปี
สิบสี่ปีนะครับ
สิบสี่ปีครับ
แล้วพี่อรันอยู่กี่ปีครับ อยู่กี่ปี
ไม่ตอบ
เอาไม่ตอบไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปนั่งเดี๋ยวเชิญเชิญพี่แจ็คพี่เกตไปนั่ง
โอเคครับครับผม
โหเป็นไงบรรยากาศเพชรบูรณ์นี่
เขาว่างั้นนะฮะ
มีแต่เขา
ไม่มีเราเลย
ไม่มีเราเลย อ่าเราจะมาเล่าถึงอ่า ยุครุ่งเรืองของลาดยาวเพราะน้องๆเขาสงสัยมานานแล้วว่ายุครุ่งเรืองของลาดยาวจริงๆอ่ะ มันเป็นยังไง
ก็คือว่าสิบสี่ปีนี่ติดมานี่
ไปอยู่กับยายกันลูก
ไม่ไม่เคยขอเงินทางบ้านอ่ะ
ครับ ไม่เคยขอตังค์ทางบ้านเลย
ไม่เคยขอเลยสักบาท
อ่า
มีแต่ว่าย้ายเรือนจำอาจจะให้ส่งตามหลังไปหน่อย แต่ถ้าว่าอยู่ลาดยาวนี่คือแบบว่า
อ่า
มันเฟ้อจริงๆอ่ะ
มันเฟ้อจริงๆ
เฟ้อจริง
เพราะเขาเรียกว่าอีกชื่อหนึ่งแผ่นดินใหญ่
แผ่นดินใหญ่
แผ่นดินใหญ่
คุกเศรษฐีเขาบอกงี้
คุกเศรษฐี
ใช่ใช่
มันมีทั้งหมดกี่แดนครับลาดยาวเนี่ยของเปรม
ก็ถ้ารวมแล้วมันสิบกว่าแดนนะสิบสิบแดนสิบสิบแดนสิบเอ็ดแดนนะแต่ถ้าว่าเราจะได้วนก็แค่เจ็ดแดน
เจ็ดแดน
ใช่
ที่เราจะได้วนแค่เจ็ดแดนคือแดนหนึ่งถึงแดน
เจ็ด
แดนเจ็ด
ใช่ถ้าแดนแปดเขาไว้ทำอาหารนะศุลกรรม
ศุลกรรม
ใช่ไหม
สุตกรรม
ศุลกรรม
แล้วยุค
เขาไม่เอา
แล้วยุคที่พี่แจ็คอยู่เนี่ยมันยุคช่วงนั้นมันยุครุ่งเรืองรุ่งโรจน์ที่สุด
ใช่ยุคแรกๆเลย
ของคลองเปรมเลย
ใช่ยุคแรกๆเลยแล้วก็อยู่เป็นยุคสุดท้ายเลยดีกว่า คือแบบว่าเราอยู่กับเหตุการณ์ที่
อ่า
ตั้งแต่มีแล้วก็หมด
หมด
หมด
ใช่
แล้วก็หมดแล้วก็มีแล้วก็ไม่มี
แล้วก็ แล้วก็ไม่มีเลย
ก็คือคือยุคนั้นคือมีที่สุดแล้ว
มีที่สุดแล้ว
นี่แหละเราจะมาถึงเล่า
มีที่สุดแล้ว
เราจะมาฟังเรื่องยุคที่รุ่งโรจน์ที่สุดของ คนข้างในกัน
ใช่คลองเปรม
พี่แจ็คอยู่มากี่แดนครับผม
ผมอยู่มาทุกแดนนะ
ทุกแดน
<laughs> ผมอยู่ทุกแดน
แสดงว่าสมัยนั้นก็
ก็คือว่าเราต้องเกเรนะถ้าไม่เกเรเราก็ไม่มีเงิน
เดินแรงอยู่เหมือนกัน
ก็พอเบาๆ
แต่ตอนนี้ผมเห็นลูกเห็นลูกพี่แจ็คอยู่นะ
บางๆใช่มีลูกแล้ว
ตอนนี้ก็หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วนะครับอายุก็เยอะแล้วนะเจ็ดแดนเนี่ยแดนหนึ่งถึงแดนเจ็ดแดนไหนที่คิดว่าล่ำซำที่สุด
หมดแล้ว ใช่ แดนหนึ่งถึงแดนเจ็ด ผมว่ามันมีทุกแดนนะ
มันมีทุกแดน
มีทุกแดน
โอ้นี่คือว่าเท็กซัสทุกแดน
เท็กเท็กซัสทุกแดน ทุกแดนเลย
อืม
ยิ่งแดนเจ็ดนี่ยิ่งแบบว่าเป็นช่องทางที่ว่ามันจะแบบว่าเราก็ต้องมีพวกอยู่ฝั่งนู้นแดนเจ็ด
อ๋อครับ
ทางเสือผ่าน
ทางเสือผ่า
ทางเสือผ่าน
ทาง
ใช่
อ๋อแดนเจ็ดคือทางเสือผ่าน
เสือผ่าน ทางเสือผ่าน
ใช่ใช่
เพราะมันเป็นตัวทีอย่างงี้
ใช่แล้วมันจะแบบว่ายังไงเพื่อน
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมาก่อน
อ๋อเหมือนค่าผ่านทาง
ใช่ อ่าเราเราจะไม่บอกว่ามายังไงนะ
อ่า
ครับ
เดี๋ยวเขาจะเดือดร้อน
อ่า อ่าเดี๋ยวเขาจะเดือดร้อนคือ
จะมาทางนั้นแหละ
คือแดนเจ็ดนี่มันมันอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ
แต่มาทางนั้น ใช่มันอยู่อยู่ริมเลย
อ่า
อยู่ท้าย
อยู่ท้ายใช่
อ้าวอยู่ท้ายอ้าวแล้วทำไมมันเป็นทางผ่านอ่ะ
มันต้องกระจายจากตรงนั้นมา
อ๋
อ่า
ใช่มันต้องกระจายจากตรงนั้นมาใช่
อก็ต้องกระจายจากตรงนั้นมา จากโคลอมเบียมาก่อน
แหล่งพัก
ใช่
แดนเจ็ด
แหล่งพัก
แหล่งพักแหล่งพักมันจะมาจากทางนั้นใช่
<laughs> อ่า
แต่ที่เราอยู่แดนสามนี่คือแบบว่ามันจะเข้าทางบำบัดได้อะไรได้ใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ยหลายอย่างบำบัด
ครับ อ๋อ เข้ามาแล้วเห็นเขาบอกว่าขีดหนึ่งนี่เป็นล้านเลยถูกไหม
ได้ครับได้ครับ
จริงไหมครับ
ได้นะ ยุคบุม
คือว่าเราซื้อมานี่ก็สมัยก่อนนี่ยามันแพงอะนะเข้ามามันก็ต้องมีค่าเข้าก็ตกเบ็ดเสร็จก็เติบห้าแสนแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมถ้าขายมันก็ต้องธรรมดาเนี่ยเซนเท่าไหร่เซนนึงอะที่เราซื้อกันอะ
ใช่ เซนละพัน
อ่าเซนละพัน เซนละพันชิ้นละหมื่น
เซนละพันก็มี
เซนละพันก็มีเซนละสี่พันก็มีนะแดน
ทีนี้แท่งละหมื่น
อ่า
แดนสองนี่เซนละสี่พันนะผมเคยซื้อนะ
เซนละสี่พัน
ตอนนั้นผมไม่เคยเข้าแดนสองนะถ้าโยนจากแดนสองมาเนี่ยสี่พัน
สี่พัน
ใช่ข้อนึงอะข้อนึงอะ
เจ็ดเจ็ดเซนเจ็ดเซน
เนี่ยข้อนึงอะข้อละสี่พันเนี่ย
ถึงไหมอ๋อ อย่างงั้นก็สองเซน
เออเนี่ย
ข้อหนึ่งประมาณ
เคยเห็นตุด
เนี่ย
เห็นตุดเห็น
เซนเซนนิด
เห็นตูดไฟแช็กไหม
ใช่
ๆอ่า
ตูดไฟแช็กน่ะสองเซน
อ่าตัวแรกสองเซนแต่มาเช็คกับเจ็ดเซน
อ่า
สิบเซนทั้งหมดอ่ะถ้ารวมอ่าเหล็กด้วย
ใช่ งั้นก็ ประมาณแปด
แปดแปด
แปดพันนะนะ
อ่า
แปดพันหมื่นนึงนะ
อ๋อ
ถ้าแต่ถ้าว่าแดนนอกนะแปดพันหมื่นนึงปกติใช่ไหม
อันนี้ ครับอันนี้คือยาก็เฟื่องฟูละ
ใช่ใช่
ยาเฟื่องฟูแล้วแล้วผมอยากจะรู้ว่า ข้างในเนี่ยมีเปแบบบางแสนอะจริงไหม
โอ้ยเท็กซัส
อ่า นอนชายหาดอ่ะ
มันเป็นยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อยเปนี่เป็นรูปลักษณะแบบว่า
นี่เป๊ใช้หาดทำบางแสนเลย
แล้วเขาบอกมีทีวีคนละเครื่องจริงไหม
จริง
ที่อยู่พัทยามา
อย่างนี้ทีวีก็ต้องเป็นร้อยเครื่องเลยเดเป็นสิบสิบยี่สิบเครื่องเลยเด
มันโอ้ ห้องนึงมันคงมาห้องมีสองเครื่อง
ข้างล่างอะ
ข้างล่างนี่คือว่า
แต่ละบ้านก็มี
มันมันแต่ละบ้านมีแต่ละบ้านนะดีกว่าเพราะว่า
ข้างบนนี่มีทีวีสองเครื่อง
ใช่
ส่วนข้างล่างเนี่ย
ก็บ้านละเครื่อง
มันไม่น่ามีนะ
บ้านละเครื่อง
บ้านละเครื่อง
บ้านละเครื่องอย่าง
บ้านละเครื่อง
บ้านนั่ง
นี้
ใช่
อยู่ตรงไหนก็มีทีวีตรงนั้นนะ
อย่างนี้มียี่สิบบ้านก็ยี่สิบเครื่อง
ใช่
โอ้ยงี้ลงมาข้างล่างนี่อย่างว่าเราอยู่ข้างล่าง
คือว่าเหมือนเราไม่ได้ติดคุกอ่ะเหมือนตัวกักกันอยู่แบบว่า
อยู่พัทยาใช่ไหม
ครับผม
มีเตียงชายหาดนะ
มี
ข้างในเต็มเลย
เตียงแบบนั้นเลยใช่ไหม
เตียงแบบนั้นเลย
ใช่
เดี๋ยวจะขึ้นเตียงชายหาดให้ดูนะครับเตียงอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
เตียงอย่างนั้นเลย
ใช่ใช่
โอ้โหนอน
แต่พัทยามันจะเป็นอะไรนะผ้าผ้าใบแข็งๆหน่อยฮะ
ผ้าใบเราก็
อ่าผ้าใบผ้าใบ
แต่อันนี้เอาผ้าสโลงแต่เตียง
สลงเราสลง
อ๋อผ้า
เหมือนกันเลย
อ่าใช่เราสลง
สลงผ้าสลง
อ่าสโลงตัดทำ
ผ้าสลงเหมือนผ้าถุงนะ
อ่าใช่
ใช่
ผ้าสลง
ผมนี่ทำนอนกับเก็ตนี่คือแบบว่า เนี่ยเข้าโต๊ะได้
ที่ที่พัทยามันมีเตียงเดี่ยวใช่ไหม
โต๊ะเนี่ยได้
ครับ
แต่อันนี้ทำแบบว่าอันใหญ่นอนสอง
เตียงคู่
อ๋อนอนคู่คนที่มี
คนได้เลย
คู่คู่ใคร
คู่
คนไม่มีคู่ไม่รู้หรอก
ไม่รู้
คนที่มีคู่นี่คือมีสาวสอง
อ่า
สาวสองสาวสองสาวสองใช่
กระเทยเอาง่ายๆนะ
อ่าส่วนมากที่ทำเตียงใหญ่อะจะพวก
ใช่
อ่า
ที่แบบว่ามีสาวสองอยู่ด้วย
สาวสอง
ผมไม่เคยเห็นคุกไหนมีงั้นนะ แล้วก็มีทีวีบ้านใครบ้านมัน
แต่ ใช่
แล้วกระทะไฟฟ้ามีไหม
มีทุกบ้าน
มี
เครื่องทำน้ำร้อน
มี
ผมมีทุกบ้าน
ทุกบ้าน
เอ้ย
พี เอส พี ยังมีเลย
พี เอส พี เล่นเกม
อ่าหรือจะเอาเกมเพลย์เลย
ยังมีเลย
เกมเพย์ก็มีอีก
มี
ก็มียุคนั้นคือมันแบบว่าสุดยอดแล้ว
สุด
สุดจริง
มีมีมีอะไรอีกมีเกมเพย์ ทีวี
จะเอาอะไร
พัดลมมีไหม
จะเอาอะไร
พัดลมมีดิ
พัดลมมี
มีดิ
มี
กระทะไฟฟ้ามี
มี
เครื่องทำน้ำร้อนกินกาแฟมี
มีทุกอย่าง
มีมีมี
โอ้โห
มีทุกอย่างยิ่งกว่าเมอร์รี่คิงอีก
คือเอาไม่งั้นไม่งั้นลงมานี่ไม่ไม่ไม่กางเปเรียงเป็นแถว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 เลยเหรอ
มีทุกสิ่งให้เลือกสรรน่ะ
อ่ะใช่ดิ
ใช่แบบนั้นเลย
เราอย่างนั้นเลยเพื่อนแบบว่ากลางตาม
แบบนั้นเลย
อ่า
ซอกตามตึกตามคู่ใครมีคู่ก็ไปอยู่ใคร
โอ้โห
เคยเห็นไหมแบบว่าเดินลงมานอนอยู่เปลใช่ไหม
นี่แหละ
ใช่
นี่น้องๆก็สงสัยนะเนี่ย
หู หูใส่
ใช่มันเป็นเรื่องจริง
หูใส่สาย small talk
อ่าหูใส่สายลำโพงท็อก
ฟังเพลงข้างหนึ่ง
ครับผม
ข้างหนึ่งใส่บลูทูธ
ข้างนึงใส่บลูทูธโทรศัพท์
อ่าโทรศัพท์เหน็บตรงนี้
โทรศัพท์เหน็บนี่
อ่าฮะ
อ่า
มือเล่น พี เอส พี
มือเล่น พี เอส พี
เป็นไง
ปากข้าวบุรี
โอ้โหยิ่งกว่าข้างนอกอยู่นะครับเนี่ย
โห สุกไหม
สุดๆ
มีหมดทุกอย่างยาเสพติดก็มีทุกอย่าง
แล้วมันจริงไหมที่แบบว่าข้างนอกเนี่ย ผมเห็นขายอ่ะเป็นแบบว่า บ้านน็อกดาวน์ซุ้มน็อกดาวน์ข้างในก็มีแบบว่าซุ้มน็อกดาวน์ไหม
มัน มันเป็นเต็นท์
มันเป็นเต็นท์
เป็นเต็นท์
มันเป็น
ใช่เป็น
อ๋อมันเป็นเต็นท์
เต็นท์
เต็นท์แต่เขาก็มีแบบว่าขายสินะที่เรา
เต็นท์ขายไหม
ขายอะไร
ที่เราซื้อกันอะ
ขายอะไร
ขายอะไร
ขายบริการเหรอ
เราซื้อเต็นท์ไง
อ๋อซื้อเต็นท์อ่ะซื้ออยู่
เออ
เออ
ซื้อเต็นท์เราต้อง
อ๋อมันเป็นเต็นท์ผ้าใบ
ใช่เป็นเต็นท์ผ้า
มันมันจะนี่ด้วยมันเป็นผ้าใบมันจะเหมือนว่า ปิดมิดชิดใช่ไหม
อ่า
ตอนนั้น
เราไปทำอะไรอ่ะ
เออ
ไม่ชิดก็ไว้ไว้ขายบริการใช่ไหม
อย่าเพิ่งไปพูดว่าเอาไปทำอะไร ไม่รู้
ไปทำอะไร
ไม่รู้
ให้น้องเคี้ยวเองใช่ไหม
เออเอางี้ให้น้องๆนึกภาพอะ คุกเนี่ยเหมือนโรงเรียนแล้วกัน
อ่า
เหมือนโรงเรียนแล้วมีห้องเรียนห้องอะไรก็คือห้อง
ใช่
อ่าอ่า
นอน
ใช่
แต่ว่าตามสนามบอลสนามอะไรอ่ะก็คือว่าจะกางเปผ้าใบมี
อ่า
เรา
ทีวีอยู่อยู่ในโรงเรียน
เราก็
อ่าอ่าอ่า
นั้น
ข้างๆโรงเลี้ยงข้างๆเรือนนอนอะไรเงี้ยเราก็จะ
อ่า
กางเต็นท์ของเราไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็
โอ้
เหมือนเหมือนข้างบ้านเราอะเรามองเห็นข้างบ้านเราใช่ไหม
ครับ ครับ
มันก็เหมือนกับเราเรากางไปเป็นคู่เป็นกลุ่มเป็นอะไรเงี้ยก็จะอยู่เป็นกลุ่มเป็นก๊กไปใช่ไหม
ครับผม
อ่าอย่างนั้น
ไปเปิดบ้านเพื่อนข้างๆเปิดมาคิดว่าไฟไหม้ควันขโมง
รุ่งเรืองจริงๆ
เขาทำอะไรกัน
ไม่รู้ย่างไก่
เมื่อ
ย่างไก่ ย่างไก่อะ
<laughs> มีมีคือคือเครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน
มันก็ ครบครบ
อ่าฮะ
ครบ แล้วทีนี้มีเฟอร์นิเจอร์
อ่ะทอง
ทอง มีไหม
มีครับทองมีครับทุกอย่างครับ
ทุกอย่าง ทองยังมีอีกเหรอครับใส่ทอง
ใส่ทองใส่ผมยกส่งออกมาข้างนอกเลย
มีนาฬิกาไหมเอา
นาฬิกานี่
ไม่มีอ๋อไม่ไม่ค่อยนิยม
ไม่มีนะไม่มีนะ
มี
คือว่ามีแต่ไม่นิยมใส่กันคือว่ามัน
อ๋อเพราะว่ามันมีเวลากดออดกดอะไรอยู่
มันใช่มันเหมือนกับเจ้าหน้าที่เกินไปอะ
มันมันมันจะเป็นในนี่มันจะเป็นคล้ายๆ
เฟอร์นิเจอร์มันเยอะเกินไป
iPad
นะใช่ไอ
ไอไอไอ iPod
ไอพอด
iPod
ครับ
ใช่
Smart Watch
สมาร์ทวอทอะไรนะใช่ใช่
อ๋อเหมือนสมาร์ทวอทช์มี
Smart มี
ใส่ทอง
คือว่า
ฟังเพลงไง
ทองซื้อขายกันยังไงซื้อยังไงเข้ายังไง
ฟังเพลง
ทองนี่เหรอ
เข้ายังไงไม่รู้นะ
เข้าไงเราไม่รู้
เอาแล้วเราจะเอาออกได้ไหม
เข้าออกได้เข้า
ออกได้สิ ผมเคยออกได้ผมออกได้ผมเคยออก
อ่า
อะไรที่เข้าได้ก็ออกได้
เส้นที่ผมให้น้องชายผมไปนี่ก็หลายบาทเหมือนกันนะซื้อข้างในนะแต่ข้างนอกก็โหหลายหมื่นนะสี่ห้าห้าหมื่นนี่คือมันมีแน่นอนนะขั้นต่ำไม่รู้เลยเขามาขายยังไงก็ซื้อแม่งอย่างนั้นอ่ะเงินมันเหลือใช้อ่ะ
ประมาณ น้ำหนักน้ำหนัก ใช่ไหม
ใช่ไหม
อ๋อทองที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยเส้นเท่าไหร่
ถ้าว่าเป็นน้ำหนักเราไม่เคยเราจะไม่ใช่เราจะไม่ใส่อย่างนั้น
เราไม่รู้ แต่ใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นประมาณไหน
ก็เราก็จะใส่กันอย่างนี้นะใส่กันอย่างนี้แหละแต่ก็
เท่านี้ เท่านี้
หลายหมื่นอ่ะเราซื้อมากันก็หลายหมื่นเส้นใช่
อ๋อหลายหมื่น เป็นแสนก็มี
เป็นแสนก็มี
มี
มี
ครับ
ก็เลี่ยมพระเอาพระเลี่ยมทององค์นึงก็เป็นหมื่นแล้วอะ ใช่ไหมล่ะเราก็ใครเอาพระมาเราก็เอามาก็ให้เขาไปเลี่ยมมาใช่
อ่า ไปเลี่ยมทอง ให้ให้ให้ก็คือว่าให้
ไปเลี่ยมทองแล้วก็กลับมาให้เรา <laughs> นักบินเลี่ยมทอง
ให้นักบิน นักบินไม่ต้องบอกนะว่าใคร
ไม่ต้องบอก
ที่เขาออกได้ก็คือ
ไม่ต้องบอก
ใช่
ให้นักบินไป
อ่า
เขามา
เอา
ทุกสิ่งที่เข้ามาได้ก็ต้องออกได้
เลี่ยมทอง
มีแอร์ไหม
ใช่ แอร์ไม่ไม่มีนะแอร์
เอ้ยแอร์ไม่มี
แอร์ไม่มีนะ
ไม่มีใช่
แอร์ไม่มี
แอร์ไม่มี
มัน มันเกินไปไงเวลาจู่โจมเข้าเขาจะถามไงว่ามายังไง
อันนั้นมันเกินไป
ดูโชว์เข้าเกินไป
เออ
เอาเข้าเรื่องเลยดีกว่าเครื่องอำนวยความสะดวกมีแล้ว
อ่า
เฟอร์นิเจอร์เข็มขัดกางเกงยีน
อ่า
มีทุกอย่าง
เสื้อผ้าแบรนด์มีหมด
ทุกอย่าง
มีหมด
มีหมดแล้วรองเท้าแบรนด์
ทุกอย่าง
มีหมด
มีหมดทีนี้มาเล่าเข้าเรื่องเลย
เรื่องอะไร
เรื่องที่น้องๆอยากจะรู้มานานแล้ว
เข้าให้ถูกเรื่องนะ
ข้างในมีขายบริการไหม
มี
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 เฮ้ย
จริงมี
แล้วพี่แจ็คกับพี่เกตเคยไปขายไหม
เอาไงดี
ขายตัว
เราไม่ได้ไปขายแล้ว
เราไม่ได้ขาย
เราไปซื้อ
เราเป็น เราเป็น
อ๋อเราซื้อเราเป็นลูกค้า
เรา เราเป็นผู้เสพรายย่อย
อ๋อเป็นผู้เสพรายย่อยเป็นตัวรายนี้ไปขายไม่ได้นะ
เอ้ย หรือรายใหญ่
อ่ะ
ไม่ได้เรามีเป็นของตัวเองเปล่า
ผู้เสพรายใหญ่
อ๋อ
อันนี้รายใหญ่
เราเป็นผู้เสพรายย่อยดีกว่า
แล้วเราก็มีเป็นของ
อ๋อลูกค้าลูกค้า
แล้วเราก็มีเป็นของตัวเอง
มีเป็นของตัวเองด้วย
เออใช่แล้วก็มีเป็นของตัวเอง
มีมีมีขายคือยังไง
นี่เลยเขามาจากไหนนะตอนนั้นเขามาจากภูเก็ตนะ
ภูเก็ตภูเก็ต
อ่าภูเก็ต
ผมลงขังมาคือว่าผมมีแหวนทองอยู่
ครับ
มีแหวนทองอยู่
อ่าแหวนทอง
เดินไปมั่นเลย
เดินถึงปุ๊บผมก็ผมก็ชี้เอาคนนี้แล้วผมก็เดินไปสวมเลยสวม
อ่า
สวมแหวนเลย
แหวนเลยคือว่าใครห้ามยุ่ง
จอง
จองเลยไม่มีใคร
จบ
มั่น
ยุ่งจบ
มาจบ
ก็คือรู้แล้วว่า
ของอะไร
ของยูไลเขา
ใช่
คนก็จะรู้เพื่อนๆก็จะรู้
รู้ใครบางเพื่อนเขาจะรู้กันแล้วว่าของนี้ไม่มีใครยุ่งนะแต่ก็ว่าถามว่าพวกน้องๆอาจจะสงสัยว่ามีกระเทยอยู่แล้วมันจะทะเลาะกันไหมอะไรกันไหมผมว่า
รู้เลย
อ่า
ไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มีเพราะว่า
ตั้งแต่อยู่กันมาก็มันไม่มีไม่มั่วมันก็ไม่ได้ว่าซาเวียแบบที่ว่า
มันไม่มีใครไปมั่วไม่มีอะไรนะ ของใครของ
เพราะเขาเพราะเขาคิดคุกอะมันก็คือ
ทิกๆกันอ่ะ เขาก็ให้เกียรติกันอ่ะ
คนโตแล้ว
ใช่
อ่า
คลองเปรมนี่คือคุกผู้ใหญ่
ให้เกียรติกัน
เขาให้
ผู้ใหญ่
คนโต
เกียรติกันนะ
ให้
อ่า
เขาให้เกียรติกัน
เกียรติกัน
มีขายบริการจริง
จริงมีจริง
ราคาประมาณเท่าไหร่ที่พี่เกตเคยใช้
อ๋อขั้นต่ำก็อยู่ประมาณสัก
ที่ผมเคยไปเนี่ย
เป็นเซนนะ
อ่า
ผมไม่ได้ไปใช้
ไม่ได้ไปใช้ไปดู
ผมรู้มาเฉยผม
ไปดู อ่าไปรู้มา
อ่า
พาเพื่อนไป
ผมมีของผมเองเหมือนกัน
อ๋อมีมีมีของพี่เกตเอง
อ่ามีของผมเองเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
เหมือนกันอ๋อคือว่า
ของเกตมี
แต่จริงๆอ่ะส่วนส่วนมากส่วนมาก
พี่แจ็คก็มีคู่
ใช่แต่ผมก็ไม่เคยไปซื้อนะไม่เคยไปยุ่ง
เขาเขา เขาจะไม่จ่ายเป็นเงินนะ
เขาจ่ายเป็นเซน
อ่า
จ่ายเป็นเซน
เขาจ่ายเป็น
เป็นเซน
อ่าเป็นเซนเป็นเซน
อ๋อเขาจ่ายเป็นสาย dark
อ่าสาย dark
ใช่สาย dark
อ่าเขาจ่ายเป็นอ๋อบางท่านแล้วแล้วถ้าจ่ายเป็นเงินได้ไหมจ่ายเป็นเงิน
ก็ได้ได้
ก็ได้นะ
ก็มีสามขั้นต่ำนะ
ประมาณ
อ่ะ
สามห้าเนี้ย
สามพันเหรอ
สามพันห้าพัน
สามพันห้าพันอะไรเงี้ย
สามพัน
ห้าพัน
สามพันห้าพัน
โอ้โห อยากไปขายตูดจังเลย
แต่มีเพื่อนผมคนนึงถ้ามันดูแล้วมันจะรู้เลยว่ามันเป็นลุมโทรมเขาแล้วมันก็ไม่ยอมจ่าย
เออมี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 
อ่า <laughs> มีมีไหม
อันนี้ที่ผมรู้
มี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 
อ้าวแล้วแล้ว
มา
ชื่อเดียวกันเลย
อื้อหือ
อืมจริง
เออ
เอออยู่แถวสระบุรี
บ้านอยู่แถวละ สาลี
โอ้
เพราะมันเป็นพ่อบ้านอยู่
เด็กทั้งบ้าน
โอ้โห
เด็ก
เออ
แล้วเด็กทั้งบ้านโอ้โห
ทั้งบ้าน เข้าทั้งเต็นท์เข้าทีละคนสองคนคนสองคนคนสองคน
อ่า
มีทั้งมีทั้งเด็กมินบุรีด้วยนะ
เออ
สิบกว่าคนนะ
บ้านนั้นนะมีมินบุรีด้วยนะ
มีมินบุรีไหม
ออกไปนะ
มีดิมีมินบุรีด้วย
ไอ้หน้าไอ้หน้าหนวดๆไหมใช่ไหม
ไม่จ่ายเขาด้วย
เออ
อ๋อไม่จ่ายเขา
ไม่จ่ายเขาด้วย
ไม่จ่ายเขาเอาแล้วแล้วแล้วเขาไปฟ้องเจ้าหน้าที่ได้ไหมอย่างงี้
ไม่ไม่ก็เป็นเรื่องตลก
ไม่ฟ้อง
ก็ไม่
กันไปไง
อ๋อก็เป็นเรื่องตลกกัน
เป็นเรื่องตลกกัน
เรื่อง
ไป
ไปเรื่องโจ๊ก
ตลกกันไปใช่
ไอ้นั่นก็ออกมาด่าไปอะไรไป
ใช่ใช่จะมีไอ้แบงค์อะนะที่โดนด่าอยู่นะ
อ่า
อ่านะ
อ๋อ
ไอ้แบงค์อะไรนะไม่บอกบอก
อย่าไปบอกชื่อเลย
บอกหมู่บ้านเขาไม่ได้เลยเดี๋ยวจะเสียหมู่บ้านเขา
เอาผมตามหาเจอนะ
เดี๋ยวเสียถึง เดี๋ยวเสียถึงหมู่บ้านเขา
เออ อ่าทีนี้แล้วทีเนี้ยคนคนที่ขายบริการเขาก็มีตังค์อะไรอย่างเงี้ย
มี
มี
เขาก็ส่งแม่ส่งอะไรเขานะ
มีมีโอ้โหเยอะมากบางคนที่ปลูกบ้านได้เป็นหลังนะ
อ่า
ใช่ปลูกบ้านได้เป็นหลังเนี่ยไอเราเป็นคน
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ
พวกเราเป็นคนหาเงินแต่ว่าเราก็ใช้จ่ายเยอะ
รุ่งโรจน์จริง
ใช่
ครับ
มีเงินเป็นล้านก็จริงแต่เราใช้จ่ายเยอะ
มีเงินเป็นล้านเลยนะ
ใช่มีเงินเป็นล้านจริงแต่เราใช้จ่ายเยอะ
อืมข้างนอกนะพี่แจ็คพี่เกตคนจะหางานงั้นหาไม่ได้นะยุคนั้นนะ
ไม่ได้
เนี่ย
เพราะว่าเราไม่เก็บนะ
ยุค ยุคนั้นนะถ้าจริงๆนะข้างนอกนี่ถือว่าเราใช้เงินนี้ข้างนอกอายนะ
อืม
ง่ายเลย
เขาบอกแทงบอลกันเป็นล้านจริงไหมครับ
นี่ไงครับนั่งข้างๆผมนี่แหละ
อ่าใช่ไหม
จริง
เออ
อยู่ไรโอนเงินหน่อย
อ่า
อ๋อแป๊บนึงแต่มันตื่นผมตื่นมานี่คือว่ามันมีเงินโอนคืนผมแล้วนะ
ครับ
โอ้เยอะมากอะ แต่ก็บ่อยนะ
ก็คือเป็นล้าน
บอลคืนหนึ่งสมมุติว่าเตะสี่สิบคู่อย่างเงี้ย
ครับ
แทงคู่ละห้าหมื่นคู่ละแสนทุกคู่
โอ้เตะสี่สิบคู่เลยเหรอ
ทุกคู่
จริง
ลองคิดดูว่าเป็นเงินเท่าไหร่
อ๋อหลายลีกหลายลีกหลายโซน
ใช่ใช่
ๆหลาย มันแทงเป็นวิด้วยเนี่ย
อ๋อ
โอ้โหสุดยอดอะ
แทงกันทาง
โอ้
นก
นกนกนก
อ่านกนก
ใช้นกแทง
ไปทางนก
ใช่
ใช่นกแทง
นกพิราบสื่อสาร
อ่านกพิราบสื่อสาร
มัดขาแล้วก็
มัดขาแล้วก็ปล่อยไป เดี๋ยวนกก็กลับมา
<laughs> โอ้โห
ขนาดว่าโดนจู่โจมไปแล้วยังเอาอะไรนะ iPod อะใช่ไหม iPod อะนะ
อ่าใช่
ขอเชื่อมต่อในห้องไหม
อ่า
เพื่อที่จะ
อืม
แทงบอล
แทงบอล ผมว่า อ่ามันมีผมตอนนั้นอะผมอะก็อยู่ในยุคนั้นเหมือนกัน
ใช่ใช่
อ่า
แต่อยู่คนละที่
ใช่
เขาว่าคนที่รับค่าน้ำข้างนอกนี่รวยเลย
รวย
รวยจริงๆรวย
เพราะว่าคนคนข้างในมันมหาศาลใช่ไหมครับ
ใช่
รวย
อ่า
แล้วเราก็ไม่ทิ้งคนข้างนอกนะ
ใช่ไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้งคนข้างนอกเลย
ใช่ไม่เคยทิ้ง
มีแต่คนข้างนอกทิ้งเรา
ทิ้งเรา
อ่า ยุค
เรียบร้อย
ยุคยุคนั้นคือติดต่อญาติติดต่ออะไรได้
<laughs> ติดต่อได้หมด
ติดต่อได้หมด
ทางนกพิราบสื่อสาร
ใช่นกพิราบสื่อสาร
ใช่ มาจากประเทศจีนนะนะ
โอ้เท็กซัสเลย เอาง่ายๆขาดอย่างเดียวคือผู้หญิง
เท็กซัสมากเลย ใช่ก็มีกระเทยมาทดแทนไง
มันก็มีทดแทนนะ
อ๋อกระเทยมาทดแทน
ก็มีทดแทน
ก็เหมือนทุกอย่างนะ
อืมเข้าไปอีกไหม
ไม่
แหมถ้าข้างในสบายคงไม่ออกมา
ไม่เอา
อันนี้แล้วก็พิธีกรก็พูดหนักหน่อยนะครับอยากรู้ไงพิธีกรก็อยากรู้เหมือนกัน
ใช่
มันผ่านไปแล้วยุคนั้นน่ะ
อืม
ใช่มันผ่านไปแล้วยุคนี้ก็เป็นไปตามกฎตามระเบียบ
มันหมดแล้วทุกวันนี้หมด เออ
ครับพี่แจ็คยูไลนี่โทษทั้งหมด
ยี่สิบหกปี
ยี่สิบหกปี
คือว่ามันมีหลายคดีนะผมอะ
ครับ
แต่มันบางคดีมันสู้ชนะใช่ไหม
ครับ
แต่มันตัดรวมมาแล้วก็ ยี่สิบหกปีเพราะมันนับเข้ามาให้ด้วยอย่างมีคดียาสองคดีอย่างเงี้ยแล้วมีพยายามฆ่าอะไรเงี้ยใช่ไหม
ครับ พยายามฆ่า
พยายามฆ่าเรายก
คดียายกอ๋อพยายามฆ่ายก
ใช่เรายก ยก
แต่ว่าคนข้างในไม่ค่อยกลัวคดีทั่วไปหรอกนะ
ไม่ไม่ไม่เพราะว่าคดียามันมีเงินนะนะ
ครับ
ใช่ไหม แต่เราไม่มีเงินหรอกเราก็ไปโดนอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละก็เด็กบ้านนอกเข้ากรุงเข้ากรุงอะนะแล้วก็ไปโดนอยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เด็กเพชรบูรณ์
เด็กเพชรบูรณ์โดยกำเนิด
ครับ
ใช่ บ้านผมมีแต่เขาแต่เขาไม่มีเรานี่แหละนะ
อืม <laughs> ของพี่ ยี่สิบหกปีติดเต็มที่พี่แจ็คสิบสี่ปี
สิบสี่ปี
อ่า
ยี่สิบวัน
ยี่สิบวันโอ้โหพี่เกตอ่ะ
ไปไง
พี่เกต
ยี่สิบห้าปีติดมาสิบเอ็ดปี
ยี่สิบห้าปีติดมาสิบเอ็ดปี
เพราะว่าพี่ไม่เคยเอาชั้น
พี่ไม่เคยเอาช้อนเอาแต่ช้อนอย่างเดียว
เอาช้อนอย่างเดียว
เฮ้ยขอหน่อยขอหน่อยช้อนเดียวปุ๊บไม่ได้ช้อนกินข้าวนะหล่นปืด
อ๋อเฮ้ย
ปืดเอาไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เอา อันนั้นแรงไป
เอออันนั้นแรงไปนี่คือยุครุ่งโรจน์ของ
ลาดยาว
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 ผมเห็นว่า ลาดยาวเนี่ย ซื้อรถเก็บไว้กันเต็มไปหมดเลย
ผมก็หนึ่งในนั้น
ซื้อบ้านซื้ออะไรเก็บไว้กัน
ผมหนึ่งในนั้นแต่ผมไม่ได้ซื้อบ้านนั่นเอง
ซื้อรถ
ซื้อรถแล้วรถมันก็ไปไหนไม่รู้
กว่าเราจะปล่อย
กว่าเราจะปล่อย
รถตกรุ่น
รถไปไหนรถไปไหนแล้วก็ไม่รู้ แต่กลับเออออกมาเหลืออยู่คันนึงนะ
อ่า
เหมือนเหมือนว่าทำให้คนอื่นเขาหมด
เออ เออใช่
อ่า
มันเป็นอย่างนั้นแหละ
อืมเพราะว่าเราอยู่นาน
แต่มันก็เป็นความสุขของเรานะ
ครับ
ใช่เราเป็นความสุขของเราตรงนั้น
เราเราผมเหมือนกันอยู่ผมติดข้างในผมก็ซื้อรถข้างนอก
ใช่ไหม
แต่ผมขับรถไม่เป็น
ทำไมอ่ะ
แต่อยากได้ไง
อยากได้ไงฟังเสียงเราฟังเสียงเขาเบิ้ลก็เร้าใจแล้วอ่ะ มึงมึงติดเสียงให้กูฟังหน่อยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือว่ามีอย่างนั้นอะแต่ออกมามันก็ไม่อยู่แล้วนะ
ครับ
เราก็เฉย
แล้วอยู่ในห้องเนี่ยในห้องห้องนอนอ่ะ น้องๆสงสัยมานานละห้องหนึ่งจริงๆมันติดทีวีได้เครื่องเดียวไม่ใช่เหรอ
ๆเครื่องเดียว
เครื่องเดียว
แต่ทำไมลาดยาวติดได้หลายเครื่องอ่ะ
เออมันเป็นพวกอากูอากานะเขายุคนั้นคือว่า
อ๋อ จะทำอะไรก็ได้
ใช่จะไปว่าเจ้าที่ก็ไม่ได้แต่ก็มันก็ไม่ได้ว่าผิดอะไรไง
ครับ
ใช่ไหมมีทุกคนก็หนูมีเป็นเรื่องปกติอ่ะผมว่านะถ้าคนไม่มีเนี่ย
ครับ
ผิดปกติ
คนไม่มีอะแปลก
แปลก
คนไม่มีแปลกอืม
ใช่ ถ้าคนมีมันเป็นเรื่องปกติ
ผมขอตอนพีคหน่อยมันมีเหตุการณ์หนึ่งลาดยาวหรือคลองเปรมเนี่ย ค่าไฟมันสูงทะลุเลยแล้ววันนั้นน่ะเป็นวันล้างบางเข้าหกล้อเข้ามาขนของออกนี่จริงไหม
จริง
เขาบอกว่าออกไปประมาณ สามสี่ รถหกล้อไม่หมดเลย
ไม่หมด
ไม่หมด
ไม่เป็นโอ้โหเยอะมากเอาว่าไอ้สามหกร้อยนี่คือน่าจะเป็นแดนเดียวนะ
ครับ
อืมลองคิดดูดิว่า
แล้วมันมันมันไม่ได้เข้ามาวันเดียวนะ
มันไม่ได้ก้อนเดียวดิ
เอางี้
ไม่ได้เข้าวันเดียวด้วยนะ
รถหกล้อนะครับของที่ผิดกฎหมายเป็นพวกเต็นท์พวกเครื่องใช้ไฟฟ้า
อ่า
พวก
ทุกอย่างเลยอะ
ทุกอย่าง
เครื่องชาร์จโทรศัพท์อะไรทุกอย่างเขามาขนของออกไง part สองเดี๋ยวเล่าให้ฟังโอเคผม อี พี นี้ก็ขอบคุณพี่แจ็คพี่เกตมากนะครับผม
สวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวพบกัน อี พี สอง ฝากช่อง เอส เก้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับฝากไหมครับมี Facebook ชื่อ
อ่าชุติมาอำนาจฮะ
ชุติมาอำนาจพี่เกต
มินิสเก็ตครับ
มินิสเก็ตนะครับไม่ได้มินิม้า
มิ
ไม่ใช่
นิสเก็ต
สเก็ต
ไม่ใช่มินิสเก็ต
สเก็ตแบบไหน สเก็ตบอร์ดหรือสเก็ตอะไร
สเก็ตอะไรสเก็ตบอร์ด โอเคครับผม อี พี นี้ เพียงเท่านี้พบกันใหม่ part สองสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ